อยากกินข้าวแกงกะหรี่ห้าสิบบาทโคโลเกะลูกละยี่สิบการันตีว่าทุกเมนูไม่เกินร้อยซึ่งเมนูที่เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ยี่สิบบาท ใครชอบกะหรี่นะฮะใครชอบกะหรี่นะฮะแนะนำครับเมนูนี้
ที่ร้านจะมีความเผ็ดให้เลือกด้วยนะ อย่างล่าสุดก็มีพี่มาวินนะครับ
มันต้องพีคสุดแน่เลย
เล่นไปยี่สิบเอ็ดนะครับ
และตอนนี้นะฮะผมก็พร้อมแล้วนะครับกับข้าวแกงกะหรี่ความเผ็ดเท่าไหร่นะฮะ
ยี่สิบสามครับผม
ยี่สิบสาม ทั้งเหงื่อทั้งน้ำมูกน้ำตาไหลหมดแล้ว ถึงแล้ว วันนี้นะฮะผมบอกนะครับตื่นมาแล้วมันเป็น feel แบบอยากกินข้าวแกงกะหรี่วันนี้ผมเลยจะพามาตะลุยกินข้าวแกงกะหรี่ร้านที่อ่ะจะบอกร้านลับก็ได้นะแต่หลายคนก็บอกเอ้ยถ้า search Google เจอมันถือว่าไม่ลับแต่ผมว่าร้านนี้ก็ลับว่ะ
เป็นบ้านคนนะ
อ่ะคุณลองดูดิ ลับไม่ลับอ่ะพี่อะไรครับผม
ปื๊ดครับ
พี่ปื๊ดเอาจริงวันนี้ผม search ตาม Google มาเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็แบบดูเรื่องราวแล้วเฮ้ยทำไมมีชื่อบายซาโตะอิจิครับผม
อ่าเป็นชื่อร้านที่ตั้งขึ้นมาคือคุณลุงคนญี่ปุ่นเขาเป็นคนตั้งคือสูตรนี้เป็นสูตรดั้งเดิมจากญี่ปุ่นเลย
อ๋อ คือสูตรเนี้ยการันตีว่าสูตรดั้งเดิมคนญี่ปุ่น
ใช่ครับแน่นอนครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับวัตถุดิบที่ใช้ก็คือต้องนำเข้าจากญี่ปุ่นเหมือนกัน
สิ่งที่ผมตกใจคือเกี๊ยวซ่าปั้นมือแบบญี่ปุ่นห้าสิบบาทโคโลเกะลูกละยี่สิบปั้นมือ
ปั้นมือค่ะ
แต่ที่นี่การันตีว่าทำเองทำมือทุกอย่างเมนูไหนที่เป็นเมนูดั้งเดิม
มีโชยุอูด้งแล้วก็มิโซะอูด้งอูด้งแกงกะหรี่
อูด้งแกงกะหรี่
ค่ะปกติ
เป็นเส้นอูด้งและราดแกงกะหรี่อีกทีนึงเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยหมูทอด
พูดเลยหิวเลยเอาเอาให้หมดเลยครับการันตีว่าทุกเมนูไม่เกินร้อยแต่ทำมือและ homemade ทุกอย่างต้องลองฮะมา เดี๋ยววันนี้ลุยทุกเมนูซึ่งเมนูที่เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ยี่สิบบาท แล้วเราก็พร้อมแล้วนะฮะลุยกันเลยดีกว่าข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นอันนี้คือคุชิคัตสึนะฮะ อืม หมูนุ่มมาก เผ็ดใช้ได้ครับโอ้โหแบบกินไปปุ๊บ ว้าว บอกเลยนะฮะใครแห้งๆมานะครับ ตื่นเลยนะ นอกจากข้าวแกงกะหรี่แล้วนะฮะมีเมนูที่เป็น signature อย่างอื่นด้วยคือโชยุราเมงแล้วก็อูด้งแกงกะหรี่ อืม หอมเลย แต่ที่สำคัญคือเจ็ดสิบห้าบาทอะนี่และใครที่ชอบแบบแกงกะหรี่เยอะๆแน่นๆนะแนะนำเป็นแบบเส้นอูด้งไปเลยอะแล้วมาเป็นแบบซุปแกงกะหรี่เลยตักทีแกงกะหรี่นี่สะใจเลยฮะใครชอบกะหรี่นะฮะใครชอบกะหรี่นะฮะแนะนำครับเมนูนี้ อืมสะใจ อ่าผมบอกพิกัดให้นะครับร้านนี้อยู่นาคนิวาสสามสิบสองนะครับตรงเข้ามาคือหลังแรกขวามือเลยนะฮะเห็นป้ายใหญ่ๆเลยนะครับป้ายใหญ่กว่าร้านอีกฮะ เดี๋ยวไปต่อกันนะฮะกับร้านแกงกะหรี่ลับๆอีกโซนหนึ่งร้านนั้นคุณบอกว่าลับกว่านี้อีกเหรอ
รับวันหนึ่งเขาบอกว่าขายแค่ห้าสิบจาน
โอ้ยติดติดมีความติดอ่ะเดี๋ยวต้องไปครับไป โอ้ คือต้องบอกว่าไม่ได้ลับธรรมดาโคตรลับคือเข้ามาถึงแล้วอะและจอดคาอยู่เนี้ยโทรถามนุยนุยอยู่ไหนวะไอ location ที่มึงส่งมาหาไม่เจอ และนี่ฮะคือร้านแกงกะหรี่ลับของโคตรลับย่านสำโรงนะฮะซึ่งจะกินได้ต้องจองด้วยถูกป่ะถ้ากินที่ร้านต้องจองเท่านั้นวันหนึ่งกี่ที่ฮะ
วันหนึ่งหกที่ครับผมประมาณหกที่ครับ
วันหนึ่งมีแค่หกที่ครับ
ใช่ครับ
อ่าแนะนำหน่อยฮะ
ผมตั้มครับเป็นอ่าเจ้าของร้านร่วมกับน้องชายครับชื่อน้องเตอร์ตีครับผู้ช่วยครับแล้วก็น้องแบงค์ครับผู้ช่วยที่ร้านเหมือนกันครับ
คุณตั้ม อ่า ครับ อ๋อ
สูตรมาจากน้องชายครับน้องชายเรียนจบจากดุสิตธานีครับเขาเรียนจบที่นู่นแต่สูตรเนี่ยรสชาติอะไรพวกเนี้ยเรามาค้นหากันเอง
ครับ
ตอนนี้ขายวันละกี่จานครับ
ตอนนี้เรา up แล้วครับตั้งแต่หลังจากที่เราโดนยูทูบเบอร์ถล่มโดนรีวิวเลอร์
ครับ อ่า
นักรีวิวต่างๆถล่มตอนนี้เรา up จาก ยี่สิบห้า เป็น ห้าสิบ ครับ
มียูทูบเบอร์มาก่อนเราเหรอเนี่ย
เราโดนเขาเข้ามาซุ่มทานครับเพจแรกเพจแดกแล้วก็แบร์ฮักครับแล้วก็ต่อมา
อ่า ครับ อ้าวแบฮักมาแล้ว
แล้วก็มีอีกหลายท่านเลยครับที่เข้ามาขออภัยด้วยนะถ้าไม่ได้เอ่ยใครจำไม่ได้ครับเยอะมาก
<laughs> เอาง่ายๆว่ายี่สิบห้าจานกินที่ร้าน
ใช่ครับ
ยี่สิบห้าจานส่ง Delivery
Delivery ทั้งหมดใช่ครับ
แค่นี้ต่อวัน
ใช่ครับ
จบเลย
จบครับ
ดีนะเรามาคิวแรกสั่งเลยไหม
เมนูมีไหมมีเมนูไหม
ว่า เอาเมนูคุณมีอะไรบ้างดีกว่าอย่างนั้นผมขอตัวนี้เลย
ได้ครับ
ข้าวแกงกะหรี่หมูทงคัตสึไข่ข้นและทำไมมีทงคัตสึพรีเมียมอีกอะ
คือทงคัตสึพรีเมียมเราทำตอนแรกเราทำมารองรับผู้สูงอายุครับกลัวเขาเคี้ยวตัวธรรมดาไม่ไหวครับเราก็เลยทำหมูพรีเมียมขึ้นมาใช่ครับ
ฮะแล้วผมสั่งพรีเมียมได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ไม่มีปัญหา
อ่าอย่างนั้นผมขอผมขอกะหรี่ตัวท็อปผมขอกะหรี่ตัวท็อปตัวท็อป
ของเราก็ต้องเบอร์ตองนะ
ครับ เฮ้ย
ผมหยอก <laughs> ที่ร้านจะมีความเผ็ดให้เลือกด้วยนะ
<laughs> ความเผ็ดนี่ยิ่งกว่าเบอร์พัดลมอีกนะฮะศูนย์ หนึ่ง
<laughs>
สอง สาม สี่ ห้ามากกว่าห้าคิดเพิ่มระดับละสิบถ้ามากกว่าก็คือระดับละสิบบาท
ใช่ครับ คิดความเผ็ด ถูกต้องครับอย่างล่าสุดก็มีพี่มาวินนะครับ
อ้าวมาแล้ว
ใช่ครับ
มันต้องพีคสุดแน่เลย
เล่นไปยี่สิบเอ็ดนะครับ
ไอ้หนุ่ยกูมองตากูรู้เลยมึงคิดอะไรอยู่
ไหวไหม
ไหว มาวินกินยี่สิบเอ็ดเหรอแดนเนรมิตกินยี่สิบสองครับ เพื่ออะไรเนี่ย
เดือดมากฮะผมถามคำเดียวว่าทานได้แน่นะ
กินไม่หมดผมจะจ่ายตังค์ให้ดู
ก็ถูกแล้ว
ก็ถูกแล้ว อันนี้คือแกงกะหรี่คือของใครของมันนะฮะทำทีละจานเพราะฉะนั้นไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครถ้ายังไม่ได้ใส่อะไรคือระดับ
ศูนย์เลยครับ
ระดับศูนย์นี่มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
เชฟเตอร์ออกโรงมาแล้วฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อืมนวลนวลเราไปทีละสาม
อ่าได้ครับไปทีละสาม พริกจะเป็นสไตล์เผ็ดร้อนนะครับ
โหแต่จริงๆนะระดับศูนย์นะผมบอกเลยว่ามันได้ความนวลให้อันนี้ยอมรับเลยอร่อยจริงแต่หลังจากเนี้ย เราจะเริ่มทรมานตัวเองกันแล้วนะฮะอันนี้ระดับสามนะฮะ
มันต่างกันออกไปไหมพอพอมีพริกแล้วมันคนละคนละเรื่อง
คนละเรื่องเลย
อ่าลองห้าไหม
ไปไปเจ็ดเลยก็ได้ไปอันนี้เจ็ดนะ แต่ได้อยู่เจ็ดนี่สบาย
งั้นเราจะเราเจอไปถึงนู่นเลยดีกว่าครับทีเดียว
เราข้ามเวลไปเลย
เก้า สิบเอ็ดสิบสามสิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสามไปเลย
โอ้ย
เออยี่สิบสามไปเลย
เพื่อ
ต้องถาม ลุยครับ คือแกงกะหรี่มันหนึบหนึบจนตอนนี้นึกว่าพริกแกงพะแนงนะฮะ และตอนนี้นะฮะผมก็พร้อมแล้วนะครับกับข้าวแกงกะหรี่ความเผ็ดเท่าไหร่นะฮะ
ยี่สิบสามครับผม
ยี่สิบสามมาลุยกันนะฮะ เหนียวหนึบข้นมากเลยครับพริกล้วนๆแต่ยังมีความอร่อยนะคือมันเผ็ดร้อนแต่ผมว่าผมกินได้ ดูนะครับนี่คือความหนาของหมูนะครับ ตอนนี้ทั้งเหงื่อทั้งน้ำมูกน้ำตาไหลหมดแล้ว แฮริ่งเลย กินไปไม่รู้ตัวนะแต่คือแบบเหงื่อมันออกหัว ต้องกินให้หมดนะ
เอาหมดอ่ะ
เฮ้ยเสียชื่อเรา
เซ็ตบ้าง
ไม่มีเซ็ตเอาของจริง นั่งมันดีกว่าเยอะเลยฮะ นี่คือเมนูที่ทางร้านแนะนำเลยนะครับ เรียกว่า proudly present นะครับ คือข้าวแกงกะหรี่ไก่กรอบ
ไก่กรอบ
ความเผ็ดระดับอะไรครับวันนี้
ความเผ็ดระดับสามนะครับ
เอ้ย ขอบคุณครับ ท้องยังแสบอยู่เลยนะฮะ คือพอร้อนปุ๊บเนี่ยไอความเผ็ดเมื่อกี้มันออกมาอีกรอบหนึ่งหมดเลย ดูเลย ไก่เขาคงข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม นุ่มแบบ จูซี่ชุ่มฉ่ำอย่างที่คุณบอกจริงและสิ่งหนึ่งที่ผมรู้เลยนะฮะความเผ็ดระดับสามอ่ะชีวิตดีกว่าเยอะเลย <laughs> สรุปเลยนะฮะร้านนี้คือของจริง อร่อยจริงหมูอร่อยไก่ก็อร่อยแต่ถ้าใครอยากได้หมูนุ่มๆหน่อยผมก็แนะนำพรีเมียมคือที่นี่เปิดหนึ่งรอบ
ใช่ครับ
กับหนึ่งกลุ่มเท่านั้น
ใช่ครับ
ไม่มีขั้นต่ำ
คน
ก็คือปิดรอบกินเลย
ใช่ครับ
ทั้งหนึ่งชั่วโมงเป็นของคุณคนเดียว
ใช่ครับ
หนึ่งชั่วโมงคุณขายข้าวหนึ่งจาน
ใช่ครับ
ใครอยากมานะฮะต้องจองเท่านั้นนะครับเดี๋ยวฝากเพจตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็ไปใช้ความสามารถนะครับจองกันเอาเองถ้าจองมากินที่ร้านไม่ได้เขาก็ยังมี
ใช่ครับ
Delivery
ใช่ครับ
ซึ่งก็จำกัดอีกอยู่ดีนั่นแหละ
ใช่ครับ Delivery ร้านเรานะครับปกติก็ถ้าไม่ต้องจองอาหารครับกดให้ทันก็พอเราใช้เวลาแค่สามนาทีครับ
ฮะ ยี่สิบห้ากล่องเนี่ยนะ
ใช่ครับ
สามนาทีหมดเกลี้ยง
ใช่ครับ
นอกจากมีตังค์แล้วต้องมีดวงด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
อย่าลืมนะครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแล้วกันนะแล้วก็ฝากเพจของทางร้านด้วยนะครับผม
ได้เลยครับ ได้ครับ
อร่อยจริง confirm ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ